สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแหนมเห็ดกันนะ แต่ไม่ได้ถ่ายดูตั้งแต่แรกลืม เอ่อส่วนผสมก็จะมี ข้าว กระเทียม ข้าวใช้ข้าวสวยเนาะ แล้วก็กระเทียมตำรวมกัน แล้วก็เนื้อหมู แล้วก็ใส่เกลือลงไปแล้วเนาะ แต่ไม่รู้รสชาติจะยังไงเดี๋ยว รวมกันเสร็จแล้วค่อยลองชิมดูเนาะ แล้วเราไม่มี เห็ดดำ ค่ะสีส้มแบบสดเนาะ เราก็เลยใช้เห็ดดำตัวที่ตากแห้งลองทำดู เพราะว่าเคยทำเห็ดดำสดไปแล้วหนหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็คือมันหนาวเนาะ เห็ดข้างบนก็คงไม่มีให้เก็บแล้วแหละ เดินขึ้นไปมันลื่นด้วย พอดีไปเห็นพี่ไอเขาทำ ก็เลยอยากกิน เลยมาเอาเห็ดตากแห้งนี่แหละ มาต้ม แล้วก็หั่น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  แล้วเอาไป ลองผสมกันดูว่าจะออกมาโอเคไหมอร่อยไหม เดี๋ยวค่อย ไอ้นี่เดี๋ยวเราจะทำกันก่อนเนาะ เอาไปผสมรวมกัน ตอนนี้เราก็ผสมเสร็จแล้วเนาะ ระหว่างเห็ดดำค่ะสีส้มตากแห้งกับ หมู ที่เราผสมเครื่องไว้แล้ว ส่วนผสมของเราจะทวนอีกทีเนาะ จะมีกระเทียม ตำตำกับไอ้ข้าวสุกอะข้าวสวยเนาะ ก็แล้วแต่ทำมากทำน้อยก็กะกะส่วนผสมเอาเองเนาะ แล้วก็มีเกลือ แล้วก็หมู แล้วก็เห็ดดำค่ะสีส้มตากแห้งเนาะ ถ้าใครมีสดๆก็ทำแบบสดๆก็ได้เนาะ นี่แหละ แล้วเดี๋ยวเราจะมาห่อแล้ว เราไม่มีถุง เล็ก เราจะใช้ถุงนี้แหละห่อ แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทีดูอีกทีตอนเราห่อเสร็จเนาะ และนี่ก็คือแหนมที่เราห่อเสร็จแล้วเนาะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ได้ทั้งหมดเจ็ดลูกนะ ลูกใหญ่หน่อย <laughs> กินนี่ถึงกระจุกเลยนะเนี่ย ก็ไอ้นี่อ่า ทำไว้เผื่อพี่พรหรือน้องไผ่อยากจะกินเนาะ แต่เราช่วงนี้เราเจอกันยากมากเลยอะ ไม่รู้จะเอาไปแบ่งพี่พรกับน้องไผ่ยังไง พี่ตุ๊ก แกไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์นะ แกคงไม่กินหรอก นี่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เราจะถ่ายตอนที่ เขาเป็นนะ ให้ดู นี่ก็เราจะไปไว้ข้างไอ้ไฮซุงนะ ไฮซุงก็คือไอ้เครื่องทำความอุ่นอะ นี่แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้ดูอีกทีตอนที่เขากินได้ ตอนนี้แหนมเราก็เป็นแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะทอดกินกับไข่ เพราะเพราะชอบเป็นคนชอบกินแหนมใส่ไข่ แล้วก็ทอดกินกับข้าวเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายตอนที่ ทอดเสร็จแล้วให้ดูอีกทีหนึ่งนะ โอเคค่ะ นี่เสร็จแล้วเนาะทอด เดี๋ยวเราจะลองชิมให้ดูเนาะ ว่ารสชาติเป็นแบบไหน อืม เปรี้ยวสะใจชอบ เป็นคนชอบกินแหนม ไส้กรอกอีสานเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยเนาะ คืออันนี้ไว้สี่วันนะวันนี้เข้าวันที่ห้า เปรี้ยวสะใจมากเลยชอบ อร่อย ใครที่มีเห็ดตัวนี้เนาะ ตากแห้งไว้ก็ได้อะไรก็เอามาทำได้เนาะคืออร่อยจริงๆทำแหนม ผสมหมูมันก็ทำไม่ยากนะเมื่อก่อนก็ทำไม่เป็นดูใน YouTube อะไรดูเขาทำ นี่แหละค่ะ เมนูอีกเมนูสำหรับเห็ดนะที่เอามาแนะนำ ขอบคุณค่ะ